ของ Imperial ทั้งไตรมาสเลยครับเยอะมากเลยเป็นคลังใหญ่ แล้วคลังเนี่ยก็มีเครดิตเนี่ยเต็มเลยไปปล้นมาอะไรเงี้ย นะ มีความวุ่นวายเพราะว่าผิดแผนนะครับผม ผิดแผนการที่ตั้งเอาไว้ แผนนะ ก็มีการหักหลังกันด้วยเพราะความโลภเนี่ยหักหลังอะไรกันนะครับผมสมคบคิดนะ ความโลภของไอซาคีนนะครับผมมันก็พูดคุยกับ Andor นะว่าจะทำยังไงกับเครดิตเหล่านี้ดีซึ่ง80 ล้านเครดิตนะฮะเยอะมากเลยในจักรวาลของ Star Wars เนี่ย80 ล้านทำยังไง
That's what a reckoning.
แต่ Andor เนี่ยเขาเด็ดขาดนะครับผมเราไปดู ทีหลังได้นะฮะ ว่าตอนจบเนี่ย Andor เขาทำยังไงนะครับกับ เรื่องราวตรงนี้นะครับผมซึ่งมันหักมุมอยู่นะครับผมหักมุมผมไม่อยากจะเล่านะไปดูเอาเองนะครับผม Andor เขามีวิธีการแก้ปัญหาที่เด็ดขาดอยู่นะฮะ ตอนแรกผมก็หวั่นๆว่าเฮ้ย มันจะเข้าสู่ด้านมืดเปล่าวะ <laughs> นะฮะ เข้าสู่ด้านมืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย Andor เนี่ย แต่ก็ไม่นะฮะไม่นะแล้วก็มีวิธีการของเขา ต่อมานะมันจะมีตัวด็อกเตอร์นะครับผมด็อกเตอร์ควอดพอลนะครับผมเป็นแพทย์สูงอายุเลย แล้วก็มีฝีมือนะเป็นฝีมือนะครับผมพยายามช่วยชีวิตนะครับผมไอตัวเนมิกนะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ AI นะครับผม ที่หัวเป็นไซบอร์ก cybernetic อ่ะที่หัวเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกาย แล้ว เขาเชี่ยวชาญด้านแพทย์ต่างๆแต่ว่าผมอ่ะติดใจก็คือว่า พอดูรูปลักษณ์ผิวพรรณอะไรเงี้ยแล้วก็รูปร่างค่าตามันคล้ายๆเมสคานาธานะครับผมนะ เมสคานาธาเนี่ยอยู่ใน Star Wars Saga นะครับผม ภาค 7อ่ะ8 9อ่ะเอาสามภาคเนี้ย ที่ให้ดาบกับเลอ่ะ ดาบ lightsaber เลนะครับผม คล้ายๆกันนะแล้วก็ใส่เลนส์สองตาคล้ายๆกันอ่ะ ผมว่านะฮะเขามาจากเผ่าพันธุ์ใกล้เคียงกันอาจจะนะอันนี้ตีความอย่างนี้นะอาจจะใกล้เคียงกันแล้วก็มีเทคโนโลยี ที่ใกล้ๆกันเนี่ยใช้เทคโนโลยีเดียวกันเพราะว่า ทางควอดพอเนี่ยแพทย์คนเนี้ยใส่ AJ6 ไง cybernetic นะอุปกรณ์ แมสคานาธาเนี่ยก็ใส่เหมือนกันนะครับผม ใส่เหมือนกันใส่เหมือนกันเลยอ่ะคือมีเทคโนโลยีเดียวกันน่ะมาจากดาวดวงเดียวกันแหละเป็นไปได้ ไม่รู้เขาจะเล่ายังไงนะครับผมหรือว่ามีแค่นี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันใหญ่เกินนะบางทีต้องใส่ อะไรมาไปเล่าเยอะก็ไม่ได้นะครับผมเพราะมันจักรวาลมันใหญ่ นะน่าสนใจ แต่สิ่งที่ไม่คล้ายกันน่ะก็คือแพทย์เนี่ยมันจะมีฝีมือนะครับผมมีฝีมือนะแต่ว่าไอเมสคานาธาเนี่ย มันมีสองมือนะครับผมแล้วก็ ทางแม้น่ะจะตัวสีส้มกว่า นะฮะส่วนด็อกเตอร์ควอดพอลเนี่ย มันจะสีอ่อนกว่านะครับผมสีอ่อนแล้วก็มีผมยาวกว่าอะไรเงี้ย นะฮะเป็นไปได้นะฮะผมว่านะฮะมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันแหละฮะอยู่ดาวเดียวกันผมว่านะครับผม อยู่ดาวเดียวกัน
Artlist.io.
แต่ทางแม้น่ะเขาตะลุยนะครับผมไปค้นหาสมบัติต่างๆ ในจักรวาลอันไกลโพ้นอ่ะ ไปนานเลยฮะจากบ้านไปนานแล้วก็ท่องเที่ยวผจญภัยไปแต่ด็อกเตอร์คอสพอเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ปรากฏใน Star Wars นะครับผมไม่ค่อยเห็น
Music licensing reimagined.
นะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่เห็นเลยแหละจริงๆอ่ะเหมือนกับตัวละครใหม่นะฮะดูละ ช่วงหลังอ่ะทางซีรีส์ของ Disney Plus เกี่ยวกับ Star Wars อ่ะมักจะทำตัวละครใหม่ๆโผล่ขึ้นมานะครับผม ไม่ได้ดึงตัวละครเก่าๆอ่ะ แล้วก็มาเล่าเหมือนกับสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็หยิบ อะไรที่คนไม่เคยรู้อะไรเงี้ยมาทำนะฮะ มันโตขึ้นนะแบบตอนเปิดเรื่องเราก็เห็นละเข้ามาในเล้าอะไรเงี้ยมันโตขึ้นมันแตกต่างโทนอ่ะผมเลยชอบอย่างเดียวเลยนะครับผม ว่าเขากล้าฉีกกล้าแหวกมาจากการทำเนื้อหาเก่าๆแบบเก่าๆ ของเก่าๆน่ะ คือมันสไตล์ MCU
Music licensing reimagined.
มันสไตล์ไอ้พวกนั้นแหละผจญภัยทำภารกิจแบบจอห์นเฟฟโฟลอ่ะ ที่ทำไอรอนแมนอ่ะ แล้วก็ทำมาหลายตัวละ ตั้งแต่ Mandalorian นะครับผม Boba Fett นะ Obi-Wan อะไรเงี้ย มันก็จำเจไปหน่อยเราต้องการแบบรสชาติใหม่ๆบ้างอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะ Andor เนี่ยก็เลยได้อยู่แต่ถ้าเกิดอ่ะ มีรสชาติอย่างนี้ในเนื้อหาอื่นด้วยต่อไป Ahsoka ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันคงไม่โอเคนะครับผมคือมันต้องจับให้ดีว่าเนื้อหาจาก
Artlist.io.
Andor เนี่ยเหมาะกับโทนและ feel แบบไหน ซึ่ง Andor เนี่ยก็เหมาะกับโทนและ feel แบบนี้นะฮะ ที่โทนี่กินลอยทำเนี่ยแบบจารกรรมมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะไม่ใช่จะมาโมเวอร์วังไงแบบเป็นแฟนตาซีแบบโอ้ยเป็นดาโลเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับผมถูกไหมฮะ ไอเมนโดมันลุยเดียวนะครับผม
Licensing reimagined.
มันไม่ได้มีแผนจารกรรมอะไรอ่ะอันนี้เป็นคนธรรมดาเนี่ยฮะ นะครับผมเป็นคนธรรมดาตั้งทีมกันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถูกละ ต้องหาโทนแล้วก็ feel ให้เจอกับเนื้อหา แต่ละเนื้อหาที่ไม่เหมือนกัน Ahsoka ก็เป็นเจไดใช่ไหมมันก็อาจจะมีทรงของคล้ายๆใน Clone Wars นะครับผมอะไรอย่างเงี้ย มีการเจไดสู้กันเอ้ยสนุกหน่อยว่ะไอเมนโดก็เป็น feel และโทนนั้น นะหรือว่าอาโคไลอนาคตก็อีกแบบหนึ่งนะฮะจับไม่ต้องไม่เหมือนกันฮะ
Artlist.io.
feel มันจะไม่เหมือนกันคือต้องทำใจเลยว่าอนาคต เนื้อหาของ Star Wars อ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละ feel แล้วก็โทนอ่ะผมว่านะไม่เหมือนกันเขาจะทำไม่เหมือนกันนะครับผม นะ ตามแต่เนื้อหาของมัน แล้วก็โฟกัสหลัก ไม่เหมือนกัน ลองดูอันนี้นะที่จะเข้าในไม่กี่เดือนเนี่ย Jedi Tales อะ Tales of Jedi อะ ที่มีการเล่าเรื่องของเขาดูกูอะตอนหนุ่มๆ แล้วก็ไควกอนนะครับผม แล้วก็ Ahsoka ตอนเด็กๆ น่าสนใจมากเลย คือ เขาดูกูอะยังหนุ่มๆนะแล้วก็เข้าสู่ด้านมืดอะได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะเนี่ย โทนมันจะแตกต่างกัน
Music licensing
ผมคิดว่าแต่พวกแอนิเมชันน่ะ เดฟฟิโลนี่เขาดูแลอยู่แล้วฮะมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เนื้อหาจะดี เนื้อหาจะเข้มข้นนะฮะ ถ้าเกิดเดฟฟิโลนี่ทำอ่ะ ซึ่ง Tales of Jedi อ่ะก็ใช่นะครับผม เข้มข้นแล้วก็ดูเชื่อมโยงจักรวาลกันอย่างดีปะติดปะต่อเรื่องราวกันได้นะฮะ มันจะยืดยาว แล้วก็มันได้แบบเข้มข้นแบบ ซีรีส์ที่เขาทำจริงจังแบบของ HBO พวกเนี้ยที่ได้รางวัลทางเอมมี่อ่ะไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ อันเนี้ย คือคล้ายๆแบบ ซีรีส์เล่นๆน่ะไม่จริงจัง <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าเกิดซีรีส์จริงจังเนี่ยมันต้องเป็นพวกนั้นนะฮะ Game of Thrones Ring of Power แล้วก็ที่ได้รางวัลน่ะ เยอะแยะเลยฮะเมื่อก่อนนะ Homeland Succession อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม Walking Dead พวกเนี้ยอันนี้ซีรีส์จริงจังไงแบบจริงจังเลย เหมาะจะเป็นซีรีส์ แต่เนี้ยมันกับซีรีส์เล่นๆ แล้วก็เอาเนื้อเรื่องมาขยายปะติดปะต่อนิดๆหน่อยๆ เพื่อเสิร์ฟ service สาวก
Music licensing.
ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แดนตายอ่ะ ให้ได้มีเนื้อหาดูกันทุกสัปดาห์นะครับผม ประมาณนั้นมากกว่า แต่ไม่ได้แบบมีคุณภาพงานสร้างไม่มีนะ บทแบบขั้นเทพไม่ใช่นะครับผม มันมา service แฟนมากกว่า ทั้งของ MCU ด้วยนะครับผม แล้วก็ของ Star Wars อ่ะนะครับ มา service แฟนๆทั้งนั้นแหละ ก็ได้แบบมีคุณภาพแบบบทเทพหรือว่า production ดี นักแสดงเทพไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่เลย มันแนวนั้นก็ดูแบบผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ